คลิปนี้นะครับให้คุณนึกถึงเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตคุณจากการโดนดูถูกเขียนมันลงใส่กระดาษครับแล้วเอากระดาษแผ่นนี้แปะไว้ที่ข้างฝาบ้านจากนั้นคุณตั้งเป้าหมายว่ากูจะเอาชนะกระดาษแผ่นนี้ให้ได้ สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้ผมจะเล่าเรื่องสำคัญให้ฟังครับเป็นวิธีการในการเอาชนะคำดูถูกดูแคลนครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเผชิญกับปัญหานี้ผมเองก็เคยและผมเชื่อว่าวันนี้เรื่องที่ผมจะนำมาเล่ากับคนที่เขาประสบความสำเร็จจากการที่เอาสิ่งเหล่านี้แหละครับมาเปลี่ยนเป็นพลังเขามีวิธีการในการคิดอย่างไรเขาใช้อะไรในการพิสูจน์ตัวเองผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ของนักเตะทั้ง3คนที่วันนี้ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆที่ออกไปค้าแข้งต่างแดนและเรื่องราวในชีวิตของผมที่มีความคล้ายคลึงกับเด็กพวกนี้นั่นคือคำว่าไอ้เด็กเมื่อวานซืนครับจริงๆแล้วการดูถูกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้ง2แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการแสดงออกทางกายซึ่งแน่นอนครับการกระทำในลักษณะนี้มันแสดงให้เห็นถึงพื้นฐานความไม่เท่าเทียมกันในสังคมซึ่งเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานอย่างเช่นวัน2วันนี้ครับข่าวของจอร์จฟลอยด์ชายผิวดำชาวอเมริกันอายุ 46 ปีซึ่งโดนตำรวจประจำเมืองมินนิอาโปลิสรัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าจับกุมเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากการตกเป็นผู้ต้องหาในการพยายามไปใช้แบงค์ปลอมในร้านอาหารแล้วก็ถูกสกัดจับจากนั้นเนี่ยนะครับก็โดนสั่งให้ลงจากรถแล้วก็ถูกใส่กุญแจมือตำรวจก็สั่งให้เขานั้นคว่ำหน้าลงกับพื้นแล้วตำรวจก็ใช้เข่าข้างหนึ่งกดทับไปที่คอของเขาเป็นเวลานานกว่า 8 นาทีระหว่างนั้นเนี่ยจอร์จฟลอยด์ก็ร้องครับบอกว่าเขาหายใจไม่ออกหมดสติไปก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่นคราวนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ครับทั่วโลกก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้มีการประท้วงทั้งรูปแบบของจลาจลในสหรัฐอเมริกาหลายรัฐก็ต้องมีการประกาศเคอร์ฟิวตำรวจต้องสลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตาและกระสุนยางรวมถึงการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ที่สื่อสารจากคนดังมากมายโดยเฉพาะในวงการกีฬาก็เป็นข่าวแบบรายชั่วโมงครับทั้งนักเตะในบุนเดสลีกาของเยอรมันพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลนั้นก็นำร่องเป็นทีมแรกลามไปถึงนักกีฬาในประเภทอื่นอย่างล่าสุดฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ก็เสนอตัวออกค่าจัดงานศพให้เพื่อเป็นการออกมาเรียกร้องหาความยุติธรรมให้กับผู้ตายเพราะถูกมองว่าการกระทำนี้ครับเป็นการชี้ให้เห็นถึงความรุนแรงของตำรวจซึ่งมีสาเหตุจากอคติด้านเชื้อชาติแล้วก็สีผิวสำหรับเรื่องของสีผิวเมื่อวานนี้ครับในเพจของวิเคราะห์บอลจริงจังเขียนได้ดีมากครับเพราะว่าเรามักเข้าใจผิดในการเรียกคนผิวดำว่าผิวสีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมเองก็เคยโดนข้อความหนึ่งตำหนิใน channel คิดไซโค้งเหมือนกันที่เรียกนักเตะแอฟริกันว่านักเตะผิวดำทั้งที่ความจริงแล้วมันเป็นคำที่สุภาพมากกว่าคำว่าผิวสีอย่างที่เราเข้าใจกันมาตลอดนี่แหละครับคนไทยไม่รู้ไม่ว่าขอด่าไว้ก่อนคุณวิทย์แอดมินเพจเขียนอธิบายชัดเจนบอกคำว่าผิวสี ไม่ใช่การเรียกคนผิวดำอย่างสุภาพ แต่มันเหมือนดูถูกอีกฝ่ายชัดๆครับว่าเราเนี่ยเป็นสีผิวปกติ ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยเป็นผิวที่มีสีอื่น ดังนั้นครับถ้าเกิดเรียก black people ก็ใช้คำว่าผิวดำไปเลย ไม่ต้องไปใช้คำว่าผิวสี เพราะมันไม่ใช่คำที่ทำให้ซอฟต์ลงอย่างที่เราคิดนะครับ แต่มันคือการดูหมิ่นด้วยซ้ำไป ผมเองก็เคยถามนักเตะแอฟริกันที่ค้าแข้งในไทยเหมือนกัน เขาก็บอกว่าให้เรียกเขาเลยว่า I'm black นี่แหละ คือฉันเนี่ยผิวดำ black เลย แต่สุดท้ายครับก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลละกัน คือผมเข้าใจว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกเขา แต่เราไม่รู้มากกว่า แต่ถ้าเกิดวันนี้รู้แล้วเปลี่ยนซะก็ยังไม่สายครับ ส่วนกรณีของโจอี้กาน่าที่ชอบด่าสวนคนที่ล้อเขาว่าดำด้วยคำว่าดำพ่อมึงอะสิ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นมุกของเขานะครับ อันนี้ผมไม่ได้หยาบคาย จะได้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็น character ของโจอี้กาน่าในสายงานบันเทิง เข้าเรื่องสำคัญในบ้านเราที่ผมอยากจะพูดต่อยอดจากเรื่องของทางจอร์จฟลอยด์กันดีกว่า นั่นก็คือการใช้คำดูถูก หรือว่าด่าทอแบบไร้เหตุผลเอาแค่สะใจที่เราเรียกกันว่า social bullying ครับ ซึ่งในวงการฟุตบอลไทยมันก็มีให้เห็นกันมากมาย แต่มีไม่กี่คนหรอกครับที่สามารถเอาชนะมันได้ด้วยการพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานในสนามจากความสามารถที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากความพยายาม คุณรู้ไหมครับว่ากว่าจะมาเป็นมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าที่ดีที่สุดของไทยในปัจจุบันที่เคยผ่านทั้งเวทีลาลีกาสเปน เป็นคนไทยคนแรกที่ยิงประตูได้ในศึกฟุตบอลอาชีพสเปน ในถ้วยกัวปาเดเร เป็นตำนานเมืองทอง เป็นผู้เล่นไทยในเจลีกญี่ปุ่นคนแรกที่ทำประตูในลีกสูงสุด เขาเคยโดนดูถูกสารพัดสารเพครับ เรื่องใหญ่ของมุ้ยก็คือการถูกมองว่าเป็นเด็กเส้นสมัยเข้าไปเล่นทีมชาติใหม่ๆ ย้อนไปเมื่อปี 2550 ก็เป็นครั้งแรกที่ธีรศิลป์แดงดาได้เข้าร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของอาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวิน ใครๆก็มองนะครับว่ามุ้ยเนี่ยเป็นลูกรักของบิ๊กโต้งคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองผู้จัดการทีมชาติในตอนนั้น คิดภาพตามง่ายๆนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงเมื่อเด็กอายุ 18 คนหนึ่งเข้าไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติ โดยมีเครื่องหมายคำถามจากรุ่นใหญ่ว่านี่มันเด็กเส้น แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับมันคือบททดสอบนักเตะทีมชาติด้วยกันรักใคร่กันดี แต่สุดท้ายการเข้าไปของเด็กที่เป็นปรากฏการณ์ในแต่ละยุคมันก็มีคำถามเป็นธรรมดานะครับว่าคนนี้ของจริงหรือเปล่า เรื่องความไว้ใจครับจะส่งบอลให้เด็กหน้าใหม่ปกติก็ยากอยู่แล้วเพราะเกิดความรู้สึกว่านี่เป็นเด็กปั้นเด็กฝากยิ่งไม่ไว้ใจเข้าไปใหญ่ทั้งที่ลึกๆจริงๆตอนนั้นมุ้ยเองก็มั่นใจว่าศักยภาพของตัวเองนั้นเล่นได้ แต่ด้วยความเกรงความกดดันเขากลับทำอะไรติดๆขัดๆระหว่างการซ้อมตอนนั้นธีรศิลป์ก็อึดอัดมากประหม่าเครียดบางครั้งต้องไปนั่งกินข้าวเงียบๆกับคนขับรถบัสรับส่งนักกีฬาทีมชาติแต่ธีรศิลป์ก็ใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองวันแล้ววันเล่าเขาก็ใช้ผลงานในสนามแสดงให้เห็นนะครับว่าเขามีความสามารถขนาดไหนและไม่ใช่ผู้เล่นประเภทที่จะมาโอ้อวดฝีเท้าอะไรนอกสนามหรือมี character แบบเซเลบริตี้แต่เขาใช้ฝีเท้าล้วนๆครับบอกคนทั้งประเทศว่าความจริงแล้วเขาเก่งแค่ไหนและถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จเกียรติยศในนามทีมชาติประวัติศาสตร์การเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่เล่นในลาลีกาสเปนกับอัลเมเรียเมื่อปี 2014 มันก็ตอบทุกคำถามที่ทุกคนนั้นแคลงใจสงสัย แม้แต่ในวัยเข้าเลข 3 ครับประสบการณ์ของมุ้ยก็ช่วยเป็นแบบอย่างให้น้องได้ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรแล้ว แต่ก็ไม่วายครับโดนด่าว่าหมดสภาพหลังได้รับบาดเจ็บหลังเรื้อรังมาอย่างยาวนาน แล้วเป็นไงครับไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่เด็กคนนี้นั้นจะออกมาโวยวายเขาพยายามรักษาตัวก่อนจะอุดปากคนดูถูกด้วยผลงานในเกมกับ UAE ด้วยการหม่งขึ้นนำให้กับทีมในเกมบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย 2022 และเอาเป็นว่าในปี 2 ปีนี้ครับถ้าเกิดเจ้าตัวนั้นยังไม่หันหลังให้กับทีมชาติยังไงก็คงต้องมีเขาไว้ในทัพช้างศึกเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของทีม คนต่อมาเจชนาธิป สรงกระสินธ์ผมคงไม่ต้องสาธยายถึงความยิ่งใหญ่ของนักเตะคนนี้ให้มากนะครับต่อให้คุณไม่เป็นแฟนบอลผมว่าคุณน่าจะรู้จักเขาดีแต่มากกว่าคำว่าสุดยอดของนักบอลคนนี้ก็ต้องขอชื่นชมหัวจิตหัวใจของเด็กคนหนึ่งในฐานะมนุษย์ธรรมดาธรรมดาที่ถูกมองว่าเป็นเด็กเมื่อวานซืนเจคือคนที่โดนดูถูกมามากมายตลอดชีวิตในวัยเด็กเพราะเหตุผลเพียงแค่ว่าเขาตัวเล็กครับครั้งหนึ่งสมัยที่เจยังเรียนอยู่เขาเคยขอคุณครูท่านหนึ่งออกไปซื้อรองเท้าสตั๊ดคู่ใหม่เพื่อมาใช้ซ้อมและก็หวังว่าจะได้ลงเล่นในนามโรงเรียนแต่คำตอบที่ได้กลับมาคือจะไปซื้อทำไมซื้อมาก็ไม่ลงเล่นอยู่ดีผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นคำพูดที่จงใจดูหมิ่นดูแคลนหรือว่าแซวเล่นของคุณครูท่านนั้นแต่คำพูดแบบนี้มันทำร้ายจิตใจคนที่มีความฝันจริงๆและมันเป็นความรู้สึกเจ็บฝังลึกที่มันกลายเป็นปมด้อยแน่นอนสำหรับคนที่ก้มหน้ายอมแพ้แต่ชนาธิปหัวใจแกร่งพอครับเขาจำคำพูดนั้นแล้วเอามาเป็นโจทย์ในการผลักดันตัวเองจนกลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมอาเซียน 2 สมัยและปัจจุบันโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นในเจลีกญี่ปุ่นกับคอนซาโดเล ซัปโปโรและก็เล่นต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 4 และก็มีข่าวว่าจะลุยลีกยุโรปมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลังและผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ไปได้แน่นอนครับใครจะไปเชื่อว่าปมฝังใจที่ทำให้เขานั้นไม่ได้ไปซื้อรองเท้าสตั๊ดในวันนั้นกลายเป็นว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วมิซูโน่ครับผลิตภัณฑ์กีฬายักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นได้เซ็นสัญญากับชนาธิปในมูลค่า 10 ล้านบาทพร้อมกับรองเท้าสตั๊ดในรุ่น Rebula V1 และคู่ที่ชนาธิปสวมใส่ลงเล่นมิซูโน่ให้ดาวเตะจากนครปฐมร่วมออกแบบด้วยโดยพาไปวัดเท้าแบบ3มิติดูรูปเท้าดูขนาดดูองศาเหมือนกับรุ่นสั่งตัดเฉพาะให้เลยครับทีนี้ชนาธิปอยากได้รองเท้าแบบไหนปุ่มสั้นปุ่มยาวเขาเลือกได้หมดและล่าสุดมิซูโน่มีการจัดกิจกรรมเปิดประมูลรองเท้า match worn ก็คือคู่ที่เจนั้นใส่ลงเล่นในศึกเจลีกเพื่อนำรายได้เข้าสภากาชาดไทยในฐานะที่ชนาธิปเป็น brand ambassador ซึ่งเป็นรุ่น Rebula T Japan สีชนาธิป signature เพราะว่าเป็นงาน customize หรือเป็นการวัดเท้าของนักกีฬาก่อนที่จะทำการผลิตซึ่งขนาดก็จะพอดีกับเท้าสองข้างของแนวรุกทีมชาติไทยใส่ได้คนเดียวเท่านั้นปรากฏว่าเปิดประมูล 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาในเวลาแค่ 1 ชั่วโมงก็เริ่มต้นราคาที่ 999 บาทยอดผู้ชนะปิดที่ 170,000 บาทครับดูสิครับยิ่งกว่าละครไหมจากคนที่ไม่มีเงินซื้อรองเท้าสตั๊ดดีๆเก็บเงินได้อยากจะไปซื้อมาไว้ใส่ซ้อมบอลเพื่อหวังจะลงเล่นก็โดนดูถูกวันนี้ก้าวข้ามทุกอย่างจากเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตปิดท้ายที่อุ้มธีราทรบุญมาทันคุณอาจเห็นว่าเขาเป็นสุดยอดแบ็กซ้ายที่ใครๆก็ยอมรับว่าดีที่สุดในประเทศไทยดีที่สุดในอาเซียนและอาจถึงขั้นตัวท็อปของเอเชียแต่ย้อนไปเมื่อเกือบ10 ปีก่อนเขาผ่านสถานการณ์ที่เจ็บปวดเลวร้ายมากๆมาแล้วครับฟุตบอลโลกปี 2014 รอบคัดเลือกเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 2011 ไทยเนี่ยนะครับบุกไปแพ้ซาอุดิอาระเบีย 0-3 เกมนั้นธีราทรโดนใบแดงไล่ออกจากสนามจากนั้นอุ้มก็บินไปอินโดนีเซียเพื่อช่วยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลุยซีเกม 2011 ต่อผมอยู่ในสนามด้วยครับไปทำข่าวในวันนั้นและเขาก็โดนใบแดงอีกในระยะเวลาห่างกันเพียงแค่ 48 ชั่วโมงตอนนั้นธีราทรโดนโจมตีหนักมากเรื่องราวของเขายังถูกบันทึกอยู่ในโลกโซเชียลอย่างสะดุกปากสะดุกมือโดนตำหนิสารพัดบางคนเนี่ยบอกเด็กคนนี้ไม่มีวันไปได้ไกลหรอกเพราะมีปัญหาเรื่องของการควบคุมอารมณ์คนเดียวครับที่อยู่เคียงข้างเขานั้นก็คือคุณเนวินชิดชอบและก็ครอบครัวบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ออกโรงปกป้องจนสุดท้ายจากคนที่คิดจะเลิกเล่นไม่เอาแล้วครับเพราะว่ากีฬาที่รักที่สุดทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดเช่นเดียวกันมันกลายเป็นว่ากลับมาผงาดประสบความสำเร็จมากมายกับปราสาทสายฟ้าแล้วก็ยังทำผลงานได้สุดยอดกับเมืองทองคว้าแชมป์ไทยลีกรวมแล้ว5สมัยคว้าแชมป์ FA คัพ4สมัยและก็คว้าแชมป์ลีกคัพอีก6สมัยนี่คือความสำเร็จในไทยที่ธีราทรนั้นเล่นกับสโมสรใหญ่ๆผ่านการเล่นเคียงข้างกับผู้เล่นระดับโลกอย่างลูคัสโพดอลสกี้อันเดรสอินเนสตาสมัยอยู่กับวิสเซลโกเบและปีที่แล้วครับก็พา Yokohama F. Marinos คว้าแชมป์เจลีกแบบพลิกความคาดหมายบันทึกประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอาเซียนคนแรกที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นสำเร็จคนเหล่านี้อาจเป็นเด็กเมื่อวานซืนในสายตาของใครบางคนแต่เรื่องเหล่านี้ครับสอนให้รู้ว่าอย่าได้ดูถูกเหยียดหยามใครที่อ่อนด้อยความรู้ความสามารถหากคุณนั้นยังไม่รู้จักเขามากพอผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยโดนดูถูกเหยียดหยามกับคำว่าไอเด็กเมื่อวานซืนครับจนวันนี้เนี่ยผมก็สามารถที่จะก้าวข้ามคำนั้นมาได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ผมก็ภูมิใจนะครับแล้วผมเนี่ยเก็บมันเป็นพลังแล้วก็ก้าวมาถึงวันนี้ได้ความรู้ของผมมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าเป็นกระปุกมันก็เป็นกระปุกที่มีแต่เหรียญเพราะว่าความรู้เราวันหนึ่งเนี่ยเราหยอดทุกวันแต่เราไม่ได้หยอดแบงค์ใหญ่เราหยอดเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทแต่เราไม่เคยหยุดจะหยอดและวันนี้ครับผมก็แคะความรู้เหล่านั้นเนี่ยเอามาใช้ครับแล้วผมก็จะเติมเหรียญใหม่ๆเข้าไปไม่ให้มันจบผมจะไม่เอานะครับผมต้องอยู่กับวงการฟุตบอลให้ได้โดยที่ผมอาจจะไม่ได้ทันโลกในยุคปัจจุบันมากมายนะต้องยอมรับว่าแฟนบอลสมัยนี้ก็เก่งเหมือนกันมีอะไรที่ท้วงติงเข้ามาทำให้ผมรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองอยู่นะแต่สุดท้ายมันสนุกเว้ยโลกนี้มันมีอะไรให้ท้าทายให้เราได้ทำให้เราได้สู้ต่อดังนั้นคำพูดเหล่านี้มันก็เป็นบาดแผลในใจที่ทำร้ายชีวิตของคนในระยะยาวได้เลยครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะครับจะมีหัวจิตหัวใจแข็งแกร่งแบบคนที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดจิตใจคนเราเนี่ยมันก็มีอ่อนแอมีแข็งแรงไม่เท่ากันครับมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยจะไปบอกให้คุณแข็งแกร่งเหมือนกับคนนู้นคนนี้แต่หากจะขอได้เนี่ยคงเป็นการเตือนสติคนที่ชอบพูดอะไรแบบไม่คิดดีกว่าครับเอาแค่สะใจหวังแค่ทำร้ายจิตใจคนอื่นว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกครับกับการไปดูถูกใครว่าเขาไร้ความสามารถโดยเฉพาะกับทางวาจาโดยที่คุณนั้นไม่ได้คิดจะช่วยอะไรเขาเลยยิ่งในยุคปัจจุบันนะครับพอเปลี่ยนจากยุค social bullying ลุกลามไปบนโลกออนไลน์กลายเป็น cyberbullying ตามการเปลี่ยนแปลงของโลกความรุนแรงของมันก็หนักหน่วงยิ่งขึ้นเพราะว่าแต่ก่อน social bullying เนี่ยจะพูดถึงบุคคลที่3ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเราสนิทไม่สนิทไม่รู้ครับแต่เรารู้ว่าเขาเป็นใครภาษาชาวบ้านก็คือการนินทานั่นแหละแต่ว่า cyberbullying มันมีพลังในการทำลายล้างสูงกว่าครับเพราะว่าการด่าหรือว่าการคอมเมนต์ใครบนโลกออนไลน์ตอนนี้มันหมายถึงการเข้าไปดูถูกเสียดสีด้วยภาษาที่หยาบคายโดยคนที่ด่าแล้วคนที่โดนด่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้จักกันนะครับมันก็แสดงถึงพฤติกรรมของคนที่เสื่อมลงไปทุกวันผมไม่รู้นะครับว่าคนกลุ่มนี้เขามีตัวตนในสังคมชีวิตจริงยังไงแต่ในงานวิจัยเชิงจิตวิทยาคนบนโลกออนไลน์บางครั้งก็อยากเป็นคนก้าวร้าวเพื่อแสดงความต้องการของตัวเองแล้วก็ไม่เคยคิดว่าการฆ่าตัวตายของบางคนเกิดจากการกดแป้นพิมพ์เพียงไม่กี่ครั้งของเขาแบบไม่คิดอะไรในวงการฟุตบอลครับอย่างที่ผมชอบพูดเสมอว่าอย่าฆ่าตัวตายบนโลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่คลาสสิกเสมอเพราะว่านักบอลที่จะก้าวขึ้นมาเป็นความหวังของคนไทยได้ต้องโดนบททดสอบนี้ทั้งนั้นและเราก็เห็นมาเยอะแยะแล้วครับว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะกี่ยุคถึงแม้จะมีตัวอย่างให้เห็นมากมายแต่ก็ไม่วายครับที่คนรุ่นหลังเนี่ยจะตะบะแตกโต้กลับแบบสาดเสียเทเสียจนกลายเป็นคนดังเพียงข้ามคืนในอินเทอร์เน็ตดังนั้นมุ้ยอุ้มเจเนี่ยผ่านจุดนั้นมาแล้วครับอาจจะมีพลาดพลั้งกับกับดักของเกรียนคีย์บอร์ดบ้างแต่พวกเขาก็กลับมาได้เพราะเป้าหมายในชีวิตเนี่ยมันใหญ่และไม่เคยเปลี่ยนและคุณล่ะครับสู้หรือเปล่าถ้าสู้นะครับจบคลิปนี้นะครับให้คุณนึกถึงเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตคุณจากการโดนดูถูกเขียนมันลงใส่กระดาษครับแล้วเอากระดาษแผ่นนี้แปะไว้ที่ข้างฝาบ้านจากนั้นคุณตั้งเป้าหมายเลยว่ากูจะเอาชนะกระดาษแผ่นนี้ให้ได้ถึงวันหนึ่งเมื่อคุณสามารถทำมันสำเร็จให้คุณเดินกลับไปแล้วคุณก็ทำลายมันทิ้งซะด้วยความสะใจครับด้วยวิธีการไหนก็ได้คุณจะดึงมันออกมาแล้วขยำทิ้งขว้างลงถังขยะหรือคุณจะฉีกทิ้งต่อหน้าแล้วก็กระทืบซ้ำอีกทีหนึ่งหรือคุณจะเผามันทิ้งได้หมดเลยครับนั่นคือสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพราะคุณก้าวข้ามความล้มเหลวในชีวิตมาแล้วเหมือนที่ผมเป็นเนี่ยนะครับไอ้คำว่าเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยผมรั้งท้ายมาจากความคิดของคนที่เขาดูถูกเราจนวันนี้ครับเด็กเมื่อวานซืนคนนั้นเนี่ยจากรั้งท้ายวันนี้แซงแล้วแซงเลยครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ3ช่องทางทั้ง YouTube Facebook IG อย่าลืมนะครับทุกช่องทางของเรากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็ใน YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามจะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ